พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยซะจนกุ้มใจ ปีนี้ทำไมลูกดกจังเลย
อย่าว่าเศร้าสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคย ไม่น่าลืมเลย
โอ้
ในสวน
ผลงานเพลงจบขอเสียงปรบมือสักครั้งครับ
ลำไย
จบไปแล้วนะครับ
เอ้า
ครับแม่
ความสามารถพิเศษ
ขอบคุณครับ จบไปแล้ว
จบไว
ขอบคุณฮะ
ครับ100เอาไปเท่านี้แหละ ไอ้ตรงมึงลองอย่างนี้เดี๋ยวเขาไม่หาอีกไอ้หากิน
กดกินลองจบยังไงก็ไปหายใครลอยหนึ่งก็มาชวงก็กู
มึง
โอ้ย
เดี๋ยวแกให้แบ่งการลองดีๆไอ้ท่อนฮุกอ่ะมันลองไง
นี่ ลำไยดี ของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินเหมือนมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ
สองสองเทศ
ต่อเลยฮะ
่ เชื่อพี่ธนู ยุยลุยสวนยกนิ้วให
ไปรับรางวัล้กับเมียมึงด้วย
ไหนเก็บไป
มาแล้ว
สนุกจะตายนวลเอ้ย
ให้กูวันละเถอะ